อ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ สวัสดีชาว EFM นะคะ เวลาบ่าย3โมงกับอีก 32 นาที เราเริ่มต้นการปิดท้ายที่ คืนที่คนที่แสนธรรมดานะคะก่อนหน้านั้นจะเป็นจันทร์สะท้อนใจ ไล่ขึ้นไปย้อนคือฝันถึงแฟนเก่า ดาวตก ฉันไม่เปลี่ยนมาเริ่มต้นที่หมดความหมายตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย3โมงกับอีก 7 นาทีที่คุณอยู่กับ EFM มาตลอดทั้งวันนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ เพราะว่าเราอยู่กับคุณตลอด 24 ชั่วโมงดีเจของเรานับไม่ถ้วนเลยทีเดียวว่ากี่คนถูกไหม
ใช่แล้วครับ
เรานับไม่ถ้วนอ่ะดีเจเราเยอะ
เยอะจริง
แล้วเราก็สลับกันจัดนะคะ แน่นอน talk ก็มีเพลงก็เยอะ playlist สลับกันไปนะคะ
ครับ
ช่วงเวลาแบบนี้เป็น playlist จนถึง6โมงเย็นค่ะ คุณอยู่กับอ้อมนะคะ กับเพลงที่คุณเลือกได้และแน่นอน เราพูดคุยกันผ่านทางแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟิน มาถึงเราเริ่มต้น เราก็อยากจะทักทายคุณผู้ฟัง ด้วยความสดใส ทำไมทำหน้างั้นล่ะเราอะ
มองไปที่สภาพอากาศแล้วมันท้อใจจริงๆนะ
เนี่ย แล้ววันนี้อ้อมเพิ่งเข้าใจคำว่าทำไมเราถึงเป็นคนขี้บ่นรู้ไหม
อืม อือฮึ
พอเราเห็นอะไรที่มันไม่เป็นปกติ
อืม
แล้วเราจัดการอะไรไม่ได้
อืมๆ
แล้วเราไม่รู้จะจัดการกับมันยังไง ได้แต่เป็นคนที่เฝ้ามองบ้าง
อืมๆๆ
หรือรับผลกระทบบ้าง มันก็เลยทำให้เรากลายเป็นคนช่างติ
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
เหมือนอย่างเงี้ยถ้าเราหันไปพายมือกับคุณผู้ฟัง ถ้าคุณมีแอปพลิเคชัน A-Time พายมือหรือคุณไม่ต้องมีก็ได้ ตอนนี้คุณก็หันออกไปหน้าต่างริมหน้าต่างข้างบ้าน
เออ ต้องถูกต้อง
พาพินหน้าคุณออกไป คุณคิดว่าตอนนี้ PM 2.5 เท่าไหร่
อื้อฮือต้องส้มถึงอะไรประมาณเนี้ย
117
โอ้โฮ
วัฒนา 117 นะส้ม
ครับ อืม
คือมองไม่เห็นเท่าไหร่ แต่ก็ยังเห็นนะคะ มองเห็นไปไกลถึงพระราม3อยู่ คือมันมีผลต่อสภาพร่างกายแล้ว
อืม
ถูกไหมคะ
ขนาดเมื่อเช้าฝนตกนะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ฝนตกตอนไหนเหรอ
โอ้แต่เช้าเลยคุณ
ตอนไหนอะ
6 โมง7 โมงนู่น
ยังไม่ตื่น
เนาะฝนตกเมื่อเช้านี้
อ๋อฝนตกเหรอ
ครับ
มันก็ไม่ได้ช่วยช้า นั่นอาจจะแปลว่าเวลาที่เราเห็นคนฉีดน้ำ
อืมก็ไม่ได้ช่วย
ไม่ได้ช่วยนะคะเพราะมันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
แต่ครั้งนี้คุณศรีสุวรรณไม่ปล่อยเฉย
ครับ
ฟ้องคุณชัชชาติ
อืม
จะฟ้องคุณชัชชาติว่าจัดการอะไรไม่ได้
อืม
เราก็ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไร
อืม
ถูกไหม
ครับ
มีอีกหลายคนที่น่าฟ้องมากกว่านั้นอีกค่ะ
ครับ
แนะนำให้ไปฟ้องคนอื่นๆด้วย
ครับๆใช่ครับ
นะคะ ถูกไหม หรือเปล่า
ถ้าอยากดูแลนะอืม
เอาเลยเชียร์คุณศรีสุวรรณ ฟ้องให้ทั่ว
อืม
กับคนที่มีผลเรื่องนี้เลย
อืม
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
เพราะบางทีก็คนเป็นรัฐมนตรีเพิ่งลั่นเลยว่าเนี่ย โอเค
อืม
จัดการได้ แล้วมันตีลั่นเอง
อืมเรารอมาอยู่
ก็ลั่นกันไปคือเข้าใจแหละว่าเจตนาคงดีกันนั่นแหละ
<chuckles> อืม ใช่ครับ
แต่ก็คงทำถึงที่สุดอำนาจมันอยู่ที่ใครอ่ะ
อืม
เพราะว่ากทมก็หลายหน่วยงาน
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
บอกว่า จะไปยุ่งกับหน่วยนี้ก็ไม่ได้
อืม ใช่ครับ
สภาพอากาศอีกเผาอีก
อืม
แม่บอกแล้วเราถึงกลายเป็นคนขี้บ่นไงเพราะอะไรพอเราหันไปเห็นแล้วเรา เนี่ยออกปะ
อืม
มันไม่ได้ดั่งใจเพราะฉะนั้นพยายามกับคุณผู้ฟังพยายามเป็นคนบวกคือเป็นนะ ไม่ใช่มองโลกบวก
อืม
เพราะว่าถ้าคุณไม่เป็น
อืม
คุณจะมองโลกไม่บวกหรอกคุณจะพยายามและบางทีจะเกินจริง บวกแบบไม่จริงอ่ะมันควรจะมองโลกตามความเป็นจริงปะ
ใช่
โลกมันมีทั้งดีทั้งไม่ดีอ่ะ
ๆอาใช่
มันก็มองปนๆกันไป
ถูกต้อง
และอยู่ที่ว่าจะเอาอะไรกับมันนะป่ะ
อืม
ถูกไหมล่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะก็ดูแลตัวเอง PM 2.5 มาขนาดนี้มันอาจจะเริ่มส่งผลกับหลายคนบางคนนะไปเที่ยวต่างประเทศนะ
ครับ
หายใจปกติ
อืม
กลับมาไม่ได้ว่าเรียกอย่าไปคนอย่าไปแซวเขาว่าเขากระแดะนะ
อืม
สภาพอากาศมันมีผลกับภูมิแพ้นะ
อืม อืมจริงๆอืม
บางทีหน้าเห่อเลย <coughs> มันว่าไม่ได้
ใช่ๆๆ
เพราะฉะนั้นนะคะดูแลตัวเองกันมากๆและหนึ่งในกระบวนการดูแลตัวเองตอนนี้ค่ะอ้อมถามคุณผู้ฟังคำถามง่ายๆเลยพี่กวง
อือฮึครับ
คุณเป็นคนที่จ่ายประกันสังคมหรือไม่
อาจ่ายสิครับ
พี่กวงจ่าย
อืม
คุณรู้หรือเปล่าประกันสังคมกำลังจะขึ้น
ทราบๆปีนี้ปรับฐานจาก300กว่าไหมเป็น400กว่าไหม
จากเท่าไหร่ เปล่าฉันจ่าย750
เออๆอะไรพวกเนี้ย ไม่เออใช่ปรับสูงสุดอะอืม
ใช่ไหม
ใช่
มันจะดันไปเป็น800กว่าอยู่แล้ว
ๆอยู่ด้านนู้นอันแรกอันซ้ายอานั่นนะครับอืมอือฮึ
อันซ้าย ใช่ไหม เนี่ยเพราะว่าสิทธิประกันสังคมนะคะเขาก็จะปรับเพดานจากเดิมเนี่ยก็จะเป็น
อืม
15,000 มาเป็น
อืม ใช่ครับ
17,500 ทำให้ผู้ที่มีรายได้สูงจะได้รับเงินทดแทนเพิ่มขึ้น
อืม
เช่นว่างงานมันไม่มีใครอยากว่างแต่ตอนจังหวะที่มันว่างเงินมันไม่มี
อืม อืม อืม
สูงสุด 8,750 บาทต่อเดือน
อืม
และถ้าคุณมีบุตรสงเคราะห์บุตรเป็น 1,000 บาทต่อเดือน
อืม อืม
สิทธิพื้นฐาน7กรณีหลักพวกเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพเสียชีวิตว่างงานอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม อืม
ก็คือประกันตนมาตรา33และ39คุณผู้ฟังจ่ายประกันสังคมหรือไม่ถูกป่ะพี่กวง
อืม
บางทีต้องถามไหม
ใช่
เพราะว่าวิธีจ่ายเขาบอกว่า 5% ของฐานค่าจ้างสูงสุด
อามันแล้วแต่ฐานเงินเดือนอืมใช่
ฐานค่าจ้างสูงสุดนะคะสูงสุดตอนนี้คือจะเป็นปีนี้นะเริ่ม
อือฮึ
875 บาทต่อเดือน่
ใชๆๆๆ
ถามว่าได้อะไรคุณก็เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์น่ะถามว่าทำไมเราถึงต้องพูดเพราะมันก็น่าสนใจปีที่แล้วเราได้ยินข่าวเรื่อง
อืม
ตึกสกายไนน์
อืม
ฮะ
อือฮึ
แล้วก็ได้ยินเรื่องปฏิทิน
ใช่
จนท้อ
ท้อมาก
ท้อถึงขั้นสุดแต่ว่าและบางคนน่ะจ่ายกันทุกเดือนเนี่ยเคยใช้หรือเปล่า
อืม อืม
พี่กงได้ใช้ไหม
ใช่ๆผมใช้ที่ผมไปตรวจอยู่เรื่อยๆเนี่ยอืม
คุณใช้ทำอะไรบ้าง ประจำเนี่ยเอาคุณไปลงสิทธิประกันสังคม
โรงพยาบาลเขาทำให้อืมอืม
โอ้ถือว่าดี
ใช่
ถามว่าได้อะไรบ้างนะคะเจ็บป่วยอุบัติเหตุกรณีปกติเข้ารักษาที่โรงพยาบาลที่คุณเลือกไว้แต่คุณต้องส่งเงินสมทบ 3 เดือนนะ
อืม อือฮึ
โดยที่ใช่ป่ะ
อือฮึ
คุณไปไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ
กรณีฉุกเฉินวิกฤตเนี่ยเข้าโรงพยาบาลใดก็ได้ที่ใกล้ที่สุดภายใน72ชั่วโมงแรกโดยไม่ต้องสำรองจ่าย
ใช่ครับ
ส่วนเกินเนี่ยเบิกทีหลังได้ใช่ไหม
ครับผมใช่แล้ว
การรักษาค่ะครอบคลุมทั้งผู้ป่วยนอกคือ OPD
อืม
และผู้ป่วยในคือ IPD และการตรวจสุขภาพประจำปีแต่ต้องเป็นโรงพยาบาลที่
ใช่ ที่เราเลือกไว้
แล้วอ้อมเลือกโรงพยาบาลอะไรอ่ะ
อ้าวบำรุงราษฎร์เปล่า
ไม่สิบำรุงราษฎร์รับประกันสังคมเหรอ
อืมไม่รู้
ส่วนมันจะมี list
ใช่ๆๆที่เราเลือกได้อืม
มันจะมี list พอเป็นประกันสังคมอ้อมไม่แน่ใจว่าเลือกอะไรไว้อะ
อืม
จุฬาหรือเปล่าหรือละอะไรวะจำไม่ได้หรือคามิเลียน
อืม อืม
จำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
เพราะว่าไม่เคยใช้แต่มีสิทธิประกันสังคมเดียวที่อ้อมใช้
อืม คือ
ทำฟัน
อา
วงเงิน900 บาท เครียดเลย
ได้กี่ซี่
ยังไม่ถึงครึ่งซี่
ขูดฟันได้กี่ซี่ <laughs>
อุดฟันยังไม่ได้ด้านหนึ่งเลย
ครับๆอืม
วงเงิน900 บาทต่อปีปฏิทินแต่ก็ยังดี
อือฮึ ยังดี
บริการขูดหินปูนอุดฟันถอนฟันผ่าฟันคุด
ครับ
เงื่อนไขใช้บริการในโรงพยาบาลเครือข่ายประกันสังคมโดยยื่นบัตรประชาชนหรือคลินิกถ้าท่านเขาก็ให้แต่ก็ได้900นะ
ถูกต้อง ใช่ครับ อือฮึ
ส่วนคลอดบุตรอ้อมจะข้ามเพราะไม่ได้ใช้แต่คุณผู้ฟังใช้ได้เขาไม่จำกัดจำนวนครั้งมีบุตรกี่คนก็ได้แต่ถามว่าเราอยากมีบุตรไหมนั่นก็อีกเรื่อง
อืม อือฮึ ใช่ครับ ใช่ครับ อือครับ
ส่วนกรณีอื่นๆมีทำหมันก็ได้
ทำหมันฟรี
ทดแทนการขาดรายได้อันนี้ก็บอกกันไปแล้วถูกไหมคะ
อืม ครับใช่ครับ
ข้อควรรู้นะคะการเปลี่ยนแปลงโรงพยาบาลเปลี่ยนได้ปีละ1 ครั้ง
อืม
ถ้าคุณอยากเปลี่ยน
ต้นปีเท่านั้น
quarter แรก
อือฮึ
มกราถึงมีนาเพราะฉะนั้นอีฉันเช็คดีกว่า
ใช่ครับ
ถามที่บริษัทได้ใช่ไหมเพราะบริษัทเป็นคนหักเงินเรา
ได้สิ ถูกต้อง
เราก็ถามพี่กวงถามให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ
ว่าของอ้อมอะตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอะไรไปไม่ถูกเลย
อืม
ได้ปะ
ได้สิ
หรือถ้าคุณมีอะไรโทรไปสายด่วน1506ถูกไหมคะ
อือฮึ
อันนี้คือสำนักงานประกันสังคมพื้นที่กับจังหวัดที่มีแล้วก็ไปติดต่อ
อือฮึ
เซ็นเป็นสิทธิ์ที่เราควรรู้นะคะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ไม่ได้ป่ะ
ใช่
จ่ายเงินไปทุกเดือน ถูกไหม
ถูก
มันก็ต้องรู้และล่าสุดสิ่งที่เราควรรู้คือมีสสมาอธิบายให้เราฟังในรายการพี่ยุทธ
อืมใช่ๆๆๆไอ้งบประมาณของสำนักงานประกันสังคมอืม
ว่า การใช้เงินนอกจากปีนี้ไม่ได้ปีแล้วไม่ทำปฏิทิน
อืม อืม
ล่าสุดมีการบอกว่าอ้าว เอาเงินประกันสังคมส่วนหนึ่ง
อืม
ไป ช่วยทำให้ ทางกระทรวงแรงงาน
อืม
มีโรงอาหารกิน
งงเลย
ติดแอร์เฉียบ จริงๆทุกโรงทุกที่ควรจะมีความเท่ากัน
ใช่
ควรจะมีโรงอาหารที่ดีมีสุขอนามัยที่ดีสะอาดอาหารดี
อืม อืมๆอาสถานที่ทำงานนะอืม
ที่นั่งดี ไหลเวียนดีจานเจิญสะอาด
อืม
แต่ตั้งคำถามนิดนึง
ทำไม
ทำไมกระทรวงแรงงานถึงใช้เงินประกันสังคม
อืม นั่นน่ะสิ
หรือเขาเข้าใจอะไรผิดหรือมีการเขียนอะไรผิดหรือเปล่า
อืม นั่นน่ะสิหรืองบประมาณประกันสังคมเราเข้าใจผิดไปหรือเปล่า ว่าต้องควรมาสู่ประชาชนในการดูแลรักษาสุขภาพ
หรือจริงๆมันต้องไปครอบคลุมคนที่ทำเป็นอะไรก่อน
อืม
และทุกกระทรวงไม่มีงบตัวเองเหรอ
นั่นน่ะสิ
ในขณะที่บางคน
อืม
ตกงานอยู่นะว่างงาน
ครับ อืม
ไปเบิก
อืม
เดือนนี้เงินยังไม่ออก
เออยากเย็นเหลือเกิน อืม
อันเนี้ยจริงๆแล้วประกันสังคมควรจะตอบคำถามนี้ให้ได้นะคะอย่าคิดว่ามันเป็นการ
ใช่ครับ
จับจ้องที่จะจับผิด
จับผิดอืม
ซึ่งถ้าเขาจะจับผิดถ้าเราไม่ผิดเรายืดอกอธิบาย
อืม อย่าไปกลัวใช่
เรายืดอธิบายเลยแล้วอาจจะมีการเข้าใจอะไรผิด
ใช่เราจะได้รู้ไว้ว่ามันใช้ได้หรือไม่ได้เนาะอืม
ถูกแล้วก็พูดกันดีๆคนบางคนตกงานหรือว่างงานอะ
อืม
เดินไปหาอธิบายดีๆเถอะเพราะว่า
อืม
ใจมันก็แป้วมาอยู่แล้ว
ใช่
พอไปตรงนั้นมันก็หวังอีกดาบหนึ่งที่จะแบบช่วย
อืม ใช่
น้ำบ่อหน้า
เขาเดือดร้อนนะอืม
<coughs> ตอนเขาส่งอะ ไม่เห็นขอบคุณเขาเลย
อืม
พอเขาจะไปขอใช้สิทธิ์เขาหน่อยซึ่งไม่เรียกว่าขอใช้ด้วยนะ
สิทธิ์มันคือสิทธิ์
มันสิทธิ์ของเขา
สิทธิ์พึงได้ถูกต้อง
ทำไมพี่ต้องพูดจาไม่ดีกับเขา
อืม
เพราะเพื่อนนี่โดนไง
อืม
เพื่อนนี่โดน ถูกป่ะคนเราซ้ำมาด้านหนึ่ง
ครับ อืม
ยังจะมาโดนซ้ำจากอะไรวะ
อืม
ตอนเก็บไม่ลดราคาเลยนะ
อืมใช่
เนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องติดตามเรื่องแบบนี้เหมือนกันอะอะไรที่มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ของเรา เราก็ควรจะต้องขอบคุณคนที่ชี้แจง
ถูกต้อง
แต่อะไรที่เราไม่เห็นด้วยเราไม่เป็นต้องเห็นด้วยปะ
ๆใช่ๆ
เราไม่ต้องเห็นด้วยกับคนทั้งหมดทุกอย่างคุณผู้ฟัง
ถูกถูก
และเราก็ไม่ต้องตั้งแง่จะไปเกลียดคนทุกด้านขนาดนั้นปะ
อืม อืมครับ
<coughs> คุณผู้ฟังบอกว่าถ้าเอาเงินที่ทำปฏิทินมาเพิ่มค่าทำฟันก็คงจะดี
อือฮึ
ถูกต้องค่ะทางเราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน จ่ายค่ะพี่อ้อมปีนี้875ภาษีก็ต้องจ่ายด้วยชีวิตมนุษย์เงินเดือนถูกต้องค่ะชีวิตมนุษย์เงินเดือนอย่างพวกเรา ท่องคำว่าอดทนไว้ work life balance อยู่ไหนอย่าเพิ่งไปหามัน <laughs> คุณจ่ายประกันสังคมหรือไม่นี่คือคำถาม
สวัสดีวันพุธ อย่าลืมคุยกับตัวเอง เพื่อเพิ่มพลังให้ใจ แล้วบอกตัวเองว่าเก่งมากแล้วนะ
ร่วมสร้างสรรค์วันดีๆ โดย
น้องเหมียวถูกใจ PERSES ยกให้มีโอโกสูตรที่ใช่ของเจ้าเหมียว